วิธีป้องกันและรักษากรดไหลย้อนทำยังไงมาฟังกันครับ ก่อนอื่นต้องทราบสาเหตุและปัจจัยกระตุ้นให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนนะครับ เกิดขึ้นเนื่องจากความผิดปกติของหูรูดหลอดอาหาร ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างหลอดอาหารส่วนปลายกับกระเพาะอาหารส่วนต้น เวลามีกรดไหลย้อนขึ้นไปก็จะเกิดอาการขึ้น ทำไงเราถึงไม่มีภาวะกรดไหลย้อนตรงนี้ ถ้าใครกินแล้วนอนภายในสามชั่วโมงแรกกระเพาะอาหารยังย่อยไม่เสร็จก็จะเกิดภาวะกรดไหลย้อน หรือถ้าเกิดใครกินแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่ก็เป็นสาเหตุกระตุ้นให้เกิดกรดไหลย้อนเช่นกัน และคนที่อ้วนหรือน้ำหนักเกินก็เป็นสาเหตุให้กรดไหลย้อนเกิดขึ้นได้เช่นกัน รวมถึงคนที่มีความเครียดและอาหารบางอย่างเช่นชากาแฟน้ำอัดลมหรืออาหารรสจัดก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดกรดไหลย้อนเหมือนกันครับ วิธีการรักษาเบื้องต้นก็คือต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลีกเลี่ยงสาเหตุที่เป็นปัจจัยกระตุ้นทั้งหมดที่หมอได้กล่าวไปแล้ว รวมถึงรักษาด้วยการให้ยาลดกรด ยาที่ช่วยป้องกันการไหลย้อนของน้ำย่อยขึ้นไปที่หลอดอาหาร และถ้าเกิดไม่หายจริงๆก็อาจจะต้องผ่าตัดเพื่อเสริมความแข็งแรงของหูรูดหลอดอาหารดังกล่าวนะครับ โรคกรดไหลย้อนนี้สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่ก็สามารถกลับมาเป็นซ้ำได้อีกนะครับ ทั้งนี้ขึ้นกับการปรับพฤติกรรมว่าแก้ไขได้ไหม รวมถึงโรคที่เป็นสาเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นของกรดไหลย้อนนะครับ กินอย่างไรเมื่อเป็นกรดไหลย้อน อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ของคนที่เป็นกรดไหลย้อนก็คืออาหารที่มีไขมันสูง หรืออาหารที่มีไขมันแฝงอยู่ เช่นของทอดๆ นม เนย แล้วก็ชีสนะครับ รวมถึงอาหารที่ทำให้เกิดกรดหรือเกิดแก๊สในกระเพาะอาหารเยอะ เช่นของหมักดอง อาหารรสจัดรวมถึงถั่วด้วยนะครับ เครื่องดื่มที่ควรงดก็คือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูงๆ เช่นชาแล้วก็กาแฟ วิธีป้องกันอีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามเคี้ยวอาหารให้ละเอียดเพื่อลดการทำงานของกระเพาะอาหาร ไม่กินอาหารมากหรืออิ่มจนเกินไปเพื่อให้กระเพาะอาหารได้ทำงานไม่หนักมาก รวมถึงหลังมื้ออาหารควรเว้นระยะเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงขึ้นไปก่อนที่เราจะนอน กินแล้วก็ห้ามนอนด้วยนะครับ เพื่อให้กระเพาะอาหารได้ทำการย่อยอาหารให้เต็มที่ สรุป สิบ วิธีให้ห่างไกลจากกรดไหลย้อนก็คือ หนึ่ง ทำใจให้สบายลดความเครียด สอง ยกศีรษะลำตัวให้สูงขณะนอนราบ กินแล้วก็ห้ามนอนนะครับ ไม่กินข้าวคำน้ำคำนะครับ รักษาน้ำหนักตัวให้คงที่ไม่ให้อ้วนจนเกินไป งดกินอาหารก่อนนอน สาม ชั่วโมง รวมถึงไม่กินอาหารอิ่มจนเกินไป กินแต่พอดี ทานอาหารคำเล็กๆ เคี้ยวให้ละเอียด ไม่กินข้าว กินไปพูดไป เลี่ยงน้ำอัดลม เลี่ยงแอลกอฮอล์ งดสูบบุหรี่ สุดท้ายคือไม่สวมเสื้อผ้าที่คับแน่นเกินไปบริเวณหน้าอกนะครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอครับ จากใจหมอย้งครับ